หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน
ให้เขาได้พูดก่อน
หนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน ประเทศไทยจะอยู่ก็ไม่อยู่ประเทศเรา ไม่ต้องมาอยู่ประเทศไทยไอ้พวกล้ม สถาบันพระมหากษัตริย์ไปอยู่เมืองนอกเลย
ใครลบหลู่
ไม่รู้
ใครรู้
ดูในนี้ดู
ฮะถามว่าลบหลู่ใครลบหลู่
ไอ้ธนาธรเนี่ยเรา
ไม่เกี่ยวอะไร
เกี่ยวสิ เดี๋ยว
ใจเย็นๆครับคนไทยเหมือนกัน
คนไทยเหมือนกันแต่มันทำ
เคารพ รักในหลวงเหมือนกัน
ไม่จริง
แต่ทำไมจะต้องมา
ทำไมจะมาปฏิรูปทำไม
สส สมัยแรกแค่2 ปี ผมไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับสถาบันได้นอกจากจะทำให้สถาบันดีขึ้น
และคุณเข้าไปในทำไมในหมู่ในม็อบ3 นิ้วน่ะม็อบ3 นิ้วเด็กพวกนั้นน่ะในฐานะที่คุณเป็นสส
ผมไม่สามารถที่จะขัดรัฐธรรมนูญได้ ผมเป็นสสก็คือ
ไม่ได้สั่งให้เด็กมาชู3 นิ้วไม่มี
ให้ในหลวง
ด้วยความเคารพ
ตอบนั้นได้ยังไง
ไม่ใช่เด็กของผม
เข้าไป
ไม่ใช่เด็กของผม
เป็นร้อยเป็นพัน
ขอโทษครับคุณเป็นสสเนี่ยกินเงินเดือนภาษีของประชาชน พวกคุณต้องทำงานเพื่อประชาชนผมพูดถูกไหมเนี่ย คุณก็ต้องยืนอยู่ตรงกลาง
อย่าคุยกันด้วย
สิ่งที่คุณพูดที่มันอันไหนไม่ดีผมขอเตือนนะครับ คุณเป็นสสทุกคนสสในสภาเนี่ยผมพูดเลยเราต้องยืนเป็นกลางรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้นี่เขียนเพราะอะไรรู้ไหม ที่เขียนไว้เนี่ยเพราะว่าต้องปฏิรูปนักการเมืองก่อน นักการเมืองนี่ทำให้เกิดปัญหารัฐธรรมนูญอยู่เฉยๆทุกคนต้องปฏิบัติตามถูกไหมครับนี่คือสิ่งในใจของประชาชนผมพูดเลย ถ้าคุณไม่ปฏิรูปหรือว่าเฮ้ยจะต้องคน3-4 ข้อหรือว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่จบ ต้องจบผมพูดเลยต้องแก้ที่นักการเมือง
พี่ไป
นะครับ
แก้นักการเมืองก่อนนะคะคณะก้าวไกลต้องแก้นักการเมืองและอย่างคุณธนาธรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยไปชู3 นิ้วเอาลูกเอาเต้าเพราะอะไรนะคุณบอกว่าอยู่เบื้องหลังแต่ไปชู3 นิ้วอย่างเงี้ย
บางที คนไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่ว่าอาจจะมีความคิดที่มันใกล้เคียง
ไม่คิดอย่างนั้นไม่คิดกับเด็กๆค่ะ
อย่างนี้ดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งถ้าฟังที่
ค่ะคุณพิธา
อภิปรายในสภาก็ดีเนาะ กับจุดยืนของพรรคก็ดีเนี่ยจริงๆตั้งแต่สมัยเราคนเรื่องปฏิรูปพรรคการเมืองนักการเมือง แล้วเราทำเรื่องการจัดตั้งนะ เราเห็นอยู่แล้วว่าพรรคการเมืองกับนักการเมืองที่เป็นอยู่มันมีปัญหาไงแล้วเราพยายามจะทำแบบนี้ส่วนหนึ่งส่วนเรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าฟังที่คุณทิว พูดดีๆถ้าฟังที่พูดดีๆเนี่ยเรากำลังบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้มันมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เด็กของผมเป็นคนไทยด้วยซึ่งต้องยอมรับว่าเขามีความคิดที่ ไม่เหมือนกับเราตอนนี้ปัญหา เราไม่ได้ใส่อะไรเขาตอนนี้คือมันสั่งกันไม่ได้หรอกแต่ว่า
มาดูเรื่องเกษตร
ให้เขาได้พูดก่อน
หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินอยู่ก็ไม่อยู่ประเทศเรา ไม่ต้องมาอยู่ประเทศไทยไอ้พวกล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ไปอยู่เมืองนอกเลย ไม่รู้ดูในนี้ดู
การพูดคุยเรื่องนี้อย่างมีมุติภาวะ รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนดีขึ้นอันนี้อย่างน้อยเราเห็นด้วยตรงกันภายใน5 นาทีที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ขอบคุณ
แต่
ขอบคุณ
แล้วผมไม่ได้เสียภาษีกับประเทศชาติผมก็เป็นคนดีกับประเทศชาติไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใคร
ไม่มีใครจับ
สถาบันนะหยุดจับโยงสถาบันโอเคค่ะพี่
ลูกทำงานนะขอบคุณนะครับ
ไม่ไอ้เนี่ย แต่นี่เราเห็นด้วยนะ จริงๆคุณกับคุณน้าเนี่ย
เราเห็นด้วย
ผมว่า เราต้องช่วยกัน เราต้องช่วยกันว่าจริงๆเรื่องนี้
คลิปอภิปราย
ควรจะหยุด
ก้าวไกลด้วย
นะ
ผมก็ยังฟังแล้ว
เราอภิปรายผมคิดว่าปกป้องสถาบันนี้
คำว่าปกป้องเมื่อกี้จะต้องปรับปรุงเรื่องสสในสภาทั้งหมดปัญหาที่เกิดจากสสไม่ได้เกิดจากประชาชน
ไม่พูด
นะครับ
ให้เขาได้พูดก่อน
เราไม่เอานะครับ พวกคุณจะปฏิรูปพระมหากษัตริย์เราไม่รับครับ พระมหากษัตริย์เรา ปกครองนะครับโดยพระสถิตราชธรรมทำคุณประโยชน์มาเป็นหลายร้อยปีนะครับทำเพื่อประเทศชาตินะครับ คุณจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เราคนไทยเราไม่ยอม โดยเฉพาะอยุธยา
รู้พี่ เลยตั้งใจจะมาไม่อยากให้พี่อยู่ในแดนวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาอยุธยาเพราะว่าจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับเกษตรใช่ไหมครับเรื่องที่ดินตอนนี้ค่าเช่าแพงไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะของอยุธยาก็ดีก็เลยแวะมาที่อยุธยามาทำงาน
บางสิ่งบางอย่างการคณะก้าวไกลก็เห็นด้วยแต่ที่ไม่เห็นดีด้วยคือการปฏิรูปสถาบันจับเลยคุณจะให้ยึดดูคุณจะให้อะไรเนี่ยพวกเราเห็นดีด้วยเลยนะบางสิ่งบางอย่างแต่ที่ไม่เห็นด้วยสถาบันเนี่ย พี่ต้องออกไป รวมกันที่กรุงเทพ
แล้วมันมีอะไรที่พวกผมพูดที่ทำให้รู้สึกว่ามันที่ไม่สบายใจ
ไม่ก็คุณเกียร์ไปชูสามนิ้วในสภาความรู้สึกอะความรู้สึกอยู่ ที่ว่าพี่ดูนะ
แล้วก็มันเป็น สิทธิเสรีภาพ แล้วผมก็คิดว่า